สวัสดีครับ FC ช่องอั่งเปา มูฟวี่นะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังติดตั้ง งาน โกนจุกนะครับนานๆจะได้ลงเครื่องไฟนะครับ ช่างกบวันนี้ลงเซตไหนครับช่างกบ อะไรนะครับ 8x8 อะไรนะ โจยเต็กเลย โอ้ ปนก็อาตอนเก็บหนูอาตอนตั้ง อาตอนเก็บจะมือจ่อ ส่วนมากในงานเครื่องไฟนี่หลายๆคนเจอปัญหาเช่นกันนะครับ ไอตอนตั้งนี่ นับได้นะครับแต่ตอนเก็บนี่
มันอดไม่ได้
อันนี้กลางแหลมสุดไหนครับช่างกบกลางแหลมสุดไหนครับ
อาจบดิง
โอ้ทีมงานอั่งเปานี่ถามได้แต่ยิ้มอย่างเดียวครับ
ที่ตรงนี้ก็จะจอยเนาะ
ถามช่างกบไม่รู้เรื่องต้องถามช่างดนนะครับ
ช่างนนท์ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเลย
ช่างดนบอกว่าก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน มันจะรู้เรื่องสักคนไหมครับนี่ โอ
ได้แค่ตั้ง
้ ได้แต่ตั้งครับ แต่ละคน ต้องช่างต่อยครับผู้มีประสบการณ์ครับ <laughs> ช่างต่อยว่าอะไร <laughs> โอ้ทีมงานแต่ละคนจำสูตรตู้เจ้าของไม่ได้เลยครับแต่ละคน เขาถามเนี่ยตอบเขาไม่ได้เลยบอก เทอร์โบนะครับเป็นสูตรเทอร์โบนะครับเนี่ยเบสเป็นเทอร์โบดอก18นิ้วนะครับ เป็นตู้ จากค่ายอมตะนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าโรงงานนี้ เลิกผลิตแล้วนะครับ <laughs> ก็จะตามหาอีก8ดอกนะครับอีก8ใบเทอร์โบ8ใบค่ายอมตะนะครับใครทราบพิกัด ชี้ให้หน่อยนะครับ ใครทราบแหล่งนะครับว่าไปอยู่ตรงไหนจุดไหนนะครับบอกด้วย วันนี้แขวนกี่ใบครับแขวนกี่ใบช่างกบแขวนกี่ใบครับ
หมดไปเลย
ฮะ โอ้แขวนอะไรเยอะแท้
สี่ใบมันไม่สวย เดี๋ยวไปเลย
ผมยังไม่ว่างดิ มันไม่มีใครอยู่แถวนั้น มันมีแต่พวกอยู่แถวข้างนอก ไม่อยู่ไม่อยู่